สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ทุกคน มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่อง Happy Pig ไทยแลนด์ นะจ้า มื้อนี้แม่ก็จะพาเข้าสวนเนาะจ้าทุกคน พาเข้าสวน พาเข้าสวนมา พาเข้าสวนมาหาพ่อบ้านเนาะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นแม่ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเนาะ มารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ครอบครัวด้วยจ้าทุกคน อันนี้เป็นช่วงเช้าเนาะ เป็นช่วงเช้าหลังจากที่พ่อบ้านเพิ่นมาจากไปเฮ็ดงานนะคะ ไปจักมื้อ
3 วัน
กี่คืน ไม่ใช่
3 คืน
ไม่ใช่ 3 วันเลย 4 วัน 3 คืนโห เอาวะ
กลับมาพี่น้องเอ้ย บักโถ บักโถแก่หมด
กลับมาเพิ่นก็ได้เบรกพอดีเลย เพิ่นหายแม่อยู่ หายแม่ว่าอยู่เฮือนนั่นเลย คือมีเบิ่งมาโท คือแม่ไม่ได้เข้าสวนจ้ะทุกคน ช่วงที่พ่อบ้านไม่อยู่นะ เผื่อจะมีข้าวนะบอก หนึ่งก็คือว่ากับข้าวก็ไม่ต้องทำอะไรยุ่งยาก กินแบบสบายๆ เด็กๆก็กินแต่ไข่เนาะ
เฒ่าหมดพี่น้อง บักโถก็ได้
และอีกอย่างกับแม่ไม่ได้เข้ามาฮดสวน เพราะว่าฝนตกเนาะ หลังจากที่พ่อบ้านไปก็ฝนตกคู่มื้อเลย แม่ก็เลยสบาย ก็เลยไม่ได้เข้ามาฮดสวน
เอ้า
แต่ว่าแม่เห็นอยู่จ้ะ มะโถนะเห็นอยู่ แต่ว่ายังบ่มีเมนูเนาะ ก็เลยปะไว้ในสวนนี่ค่ะ หลายอีหลีได้นี่ หลายหลาย กินไม่ทัน
ทำไมมันมีแมงด้วยอ่ะแม่
เออ เออ แบบนี้ก็กินไม่ทันแล้วเนาะ แบบนี้ <laughs> น้ำพุก็หาก็ตื่นนอน ตื่นนอนก็ย่างมาเลย สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ วันนี้ตื่นแต่เช้าจังเลย
ยาวนี่
อ่ะ น้ำพุถือหน่อยค่ะ ว้า น้ำพุทำอะไรคะ ยังหาวนอนอยู่
อันนี้อะไร
ถั่วค่ะลูก ถั่วฝักยาว เก็บให้เบิดเลย เก็บให้เบิดเลยล่ะ สิเอาเข้าไปใส่ตู้เย็นไว้ เพราะว่าคันมันหลายก็สิเก็บไว้ เก็บไว้ให้ป้าเพิ่น เพราะว่ามื้อ อีมื้อสองมื้อเนาะ เอ้ย ไม่ดึงไปนะลูก มันจะขาด อีมื้อสองมื้อป้าเพิ่นละเอ็ดอัน เอ็ดผูกแขนเนาะ เอ็ดผูกแขนให้หลาน ผูกแขนให้ลูกสาวเพิ่นก็จะเอ็ด เขาน่าจะมีเมนูข้าวปุ้นนะวะเนาะ ข้าวปุ้นผูกแขนออกกำอะนะทุกคน ผูกแขนออกค่ำ เพิ่นก็จะมีเมนูข้าวปุ้นน้ำยากะทิแบบนี้เนาะ แม่ก็จะเก็บมาโถ เอ็ดเป็น เอาไว้กินกับข้าวปุ้นเนาะ เอาไว้เอ็ดเป็นเมงนี่ เฮาก็ต้องเก็บให้มันเบิดเลย ฟักนี้ก็มีเก็บพอ มันน้อยก็เก็บ อันเริ่มมันตึงแล้วเก็บโลด เพราะว่าปะไว้มันก็แห้ว เก็บแล้วเราก็เอาเข้าตู้เย็นไว้ ก็ได้หลายเติบจ้ะทุกคน
ป้าเหมือนต้นไม้วับเองด้วย
หลังจากที่แม่ถ่ายให้เบิ่งเนาะว่า ต้นอันนี้คือมะโบกบ่
อืม
แม่นแม่นได้นี่มะโบกนี่
มีบักโบกกับไส้
เออ
ไหนอ่ะ
อันหลังจากที่แม่ถ่ายให้เบิ่งเนาะว่าคือมะโถแม่นะมันมีแต่เพเนาะ มีแต่เพแบบเพหลายหลายบัดนี้พ่อบ้านเพิ่นก็เอา
ไหนอ่ะป้า
น้ำส้มบ่พอน้ำส้ม
หนูได้
อืม
สายชูซันไลต์ แล้วก็เป็นอย่างอีก ผสมน้ำเพิ่นเอามาสีดสีดคู่มือคู่มือวันนี้เพมันตายเนาะ
ป้า ป้าแบ่งกัน
หลังจากที่เพมันตายก็
ป๊าป๊าไม่แบ่งกัน
อ๋อ
หลังจากที่เพตายก็
อืม ได้กินมาก
ได้เก็บกินได้มันก็เป็นหมากคืออยู่ได้ทุกคนเนี่ย
กำลังลงอีกทีนี่
แม่นบอก
สิได้ซีดอีกเก็บแล้วสิได้ซีดอีก
เก็บแล้วก็สีดอีกเพมันก็มาตลอดเนาะก็
ป้าแล้วผู้อยากได้ตัวยาว
เราก็ต้องสีดตลอดเนาะ สีดอัน
โอ้หนวด
สีดน้ำหมักตลอดโอ้พระอีตู่ก็หลายหลายออฟ พระอีตู่แม่ก็หลายหลายได้ทุกคน
ผักสไลด์กันนอกผักโบกละ
ยอดมะละก็หลายหลายเป็นตะอ้อม
นี่
แม่สิพายางเบิ่ง พ่อบ้านเพิ่งมาเก็บฟากทางนี้ นี่อันนี้ก็แปลงผักอัน แปลงผักกาดหินเนาะแม่เอ็ดใหม่นี่เอ็ดใหม่เบิ่งมะเขือก็หลายเลยจ้ะทุกคนนี่ มะเขือเทศก็หลายอยู่ แต่พอได้เก็บกินเนาะค่ะเนาะ แต่มะแตงนี่มดสุดไปแล้วเนาะมะแตงนี่ มะแตงเฮามดสุดไปแล้ว อันนี้เป็นผักอีตู่นะคะกำลังงามเลยหาแนวแกงเนาะ นี่น้ำพุก็เก็บถั่วกับพ่อเก็บให้หมดเลยนะคุณ
เฮ้ย
เก็บเลยสิได้ฉีดยาไหม
เก็บให้มันเบิดเลย
สิได้ฉีดน้ำมักไหม
เอาตัวเล็กตัวเล็ก
พ่อบ้านเพิ่นก็เก็บถั่ว กับลูกสาว
นี่คน
ได้หลายเติม
เฮ้ย
เว้ย
ฝีมือใครปลูกนี่
ฝีมือใครปลูกคะใครปลูกถั่วคะ
พ่อ
ไม่ใช่น้ำพุปลูกหรอ
ว้าว เก่งแท้พ่อนี่ พ่อปลูกถั่วด้วย
เขาพ่อไม่พูดกับหนู
ลูกเพิ่นก็สน เอ็ดเผือก็สน
มันออก
นี่พี่น้อง
เกิดมาแล้วมันก็แงออก
มื้อนี้โสนก็ละสดชื่นจักหน่อยเพราะว่าฝนตกคู่มื้อเมื่อคืนนี้ก็ตก ผัดตกแห้งเลยจ้ะทุกคน ตกแห้งแล้วก็ พ่อบ้านเพิ่นก็มาฮอดเมื่อคืนนี้ประมาณจักทุ่มจะมาฮอด
2 ทุ่ม
2 ทุ่ม 2 ทุ่มกินข้าวอะกินข้าว มียอมเข้าเหินเลยทุกคนเมื่อคืนนี้ พ่อบ้านมียอมเข้าเหินเลย เดี๋ยวแม่ยังเล่าฟังว่าไอ้เผอพ่อบ้านจะมียอมเข้าเหิน ทั้งที่ไปมาตั้งว่า 3 มื้อ4 มื้อเนาะ3 คืน4 คืน มาฮอดเหินแทนที่ละเข้าเหินมียอมเข้าเหินทุกคน เดี๋ยว
มันอดใจบ่ไหวเนี่ย
ฮะ
มันอดใจบ่ไหว
แทนที่ละขึ้นฮอดลูกขึ้นฮอดเมบ่มีค่ะ มาฮอดเหินปุ๊บ
ด้วย
มียอมเข้าเหินมียอมเข้าเหินมีว่านะ มีถอดชุดเอ็ดงานอีนะ <laughs> แม่ละวะเจ้ามีเปลี่ยนชุดเลยเหรอวะเมื่อคืนนี้ <laughs> เมื่อคืนนี้มียอมถอดชุดเอ็ดงานอีกทุกคนมาฮอดแล้วก็ไปเลย มียอมอยู่เหินเลย ทั้งที่ไปมาตั้งหลายมื้อเนาะเนี่ย นี่ค่ะ น้ำพุจ๋า ฮะ ข้างหลังไง เดี๋ยวแม่จะพาไปเบิ่งว่าเก็บได้หลายสำเร็จแหละ ที่จริงก็ไม่ได้หลายได้จะมาโถก็น้อยๆนึงนะพอเนาะ
ไหนอะ
ค้างมาโถก็น้อยๆนึง แต่ว่ามันออก
น้อยน้อย
เวลามันออกมากนี่ มันออกหลายเฮาก็กินไม่ทันเนาะ นี่ เดี๋ยวแม่จะพาไปเบิ่ง เพราะบ้านเพิ่นเก็บแม่เอากะละมังเอามาซื้อคือเพราะว่ามีความรู้สึกว่าน่าจะได้เยอะ มาแล้วเพิ่นก็จมแล้วว่าแม่มีเก็บผัก
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง
ไหนเนี่ย
นี่ไง
โอ้
เออเอาเลยตัวนั้นก็เอาเลยโอ้้เก่งเก่งเก่ง
เอาเลย โอ
น้ำพุเก็บถั่ว
ยอดผักบวบงามงามพี่น้อง
เออ มียอดมาโบบขึ้นแซมอีกนี่ค่ะ นี่ใบเยอะๆนี่เป็นนี่อันนี้จะเป็นยอดมาโบบเนาะเขาเก็บ
อยู่นี่ ค้างอันนี้นะมี
มีสามคือ
สามคือบักโท คือบักโบก
นี่ไงแม่
คือผักสไลด์
แมน มีสามเครืออยู่ในค้างเดียว
ก็ เฮ็ดกินเนาะพี่น้องเนาะอันใดออกก็เก็บกิน อันใดป่งก็เก็บกิน
อืม
นี่ก็ผักริมรั้วเนาะ
<laughs> ยังไม่ทันได้ลงพักใหม่เนาะเดี๋ยวหน้าฝนเราต้องหาว่า
ป้าถั่วหมดหรือยัง
พักพี่เหลือที่มันเข้ากับหน้าฝนเนาะพอเนาะพักพี่เหลือที่
นี่ลูก
หมดหรือยัง
มันปลูกงามกับหน้าฝนเราก็จะหามาปลูกอีก เอาละจ้ะทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้แม่จะ
หมดหรือยัง
เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเพื่อไปติดตามคลิปหน้าเดี๋ยวแม่จะพาไปเบิ่งว่า เป็นเพอพ่อบ้านจะมียอมเข้าเหินเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งว่าเพิ่นไปพี่เหลือมาดึกๆดื่นๆเมื่อคืนนี้มา6 ทุ่มหรือตี 1
ตี2เหมือนเดิม
ตี 2เหมือนเดิมค่ะทุกคนมาถึงบ้าน2 ทุ่มแต่ไม่ยอมเข้าบ้านนะคะ ไปต่อเข้าบ้านตี 2นะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันคลิปหน้าว่าพ่อบ้านไปสิเหลือมาเนาะเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ พี่ภูสวัสดีหน่อยค่ะ บ๊ายบายค่ะ
หอมแก้มหน่อย